ไป แล้วทางนี้เขาจะ อนาคตก็ไม่ต้องถามเลยจบเลย อนาคต หาเงินมาก็เอามาช่วยทางนี้หมด ไม่ช่วยก็ไม่ได้ก็อ้างตัวประกันอีก เดี๋ยวตัวประกันลำบากอีกนะก็ต้องว่ากัน โอ้ถ้าให้ตัวประกันมาอยู่ทางนี้ก็จบสิมันก็ไม่มีปัญหาไงเอ้าถ้ามาอยู่อย่างนี้ ก็สบายสิถูกไหมล่ะถามว่าเขาเลี้ยงได้ไหมสบายเขาเลี้ยงได้อยู่แล้วล่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เลี้ยงได้ ถ้ามาอยู่ทางเขาก็สบายดิแต่เขาจะให้เหรอ เขาไม่ให้มาหรอกโอ้ให้มาก็ไม่มีข้ออ้างสิมันจบเลยนะถ้าให้มา ข้ออ้างไม่มีแล้วนะ จะไปอ้างจากใครล่ะคราวนี้ไม่มีข้ออ้างแล้วจบเลย ตัวเองช่วยเหลือตัวเองเลย นะถ้ามีตัวประกันอยู่ยังมีอ้างได้ตลอดเห็นไหม จะไปท่องไปเที่ยวนะ ไปทำกิจกรรมไปซื้อข้าวซื้อของซื้ออะไรเนี่ยมันมีข้ออ้างได้หมดแหละถูกไหมถ้ามีตัวประกันอยู่กับเราเห็นไหมเราก็อ้างได้แต่ถ้าไม่มีเราจะอ้างตรงไหนอ่ะ มันจบไปแล้วมันกลายเป็นคนอื่นโดยแท้จริงเลยนะ คาอยู่ก็คือตัวประกันนั่นแหละ ถ้าคาอยู่คือเป็นก็ตัวประกันเนี่ยคาอยู่ตู่ถ้าเขาให้มานี่กัน เขาฉลาดพอนะที่เขาจะไม่ให้มาเลยล่ะ <laughs> ให้มาก็หมดสิ่งที่ต่อรองไง ไม่มีอะไรจะมาต่อรองกันได้แล้ว แต่ก่อนมันเป็นอย่างนั้นนั่นแหละคุณสิริกุลแต่ก่อนเขาก็คิดอย่างนั้นแต่ตอนนี้ สถานะมันเปลี่ยนไปแล้วไง สถานะเปลี่ยนไปแล้วจะไปคิดอย่างเก่าก็ไม่ได้แล้ว คิดอย่างเก่าไม่ได้แล้ว ก็ตอนแรกเขาคิดว่ามันไม่มีอะไรไง ตอนแรกเขาคิดว่ามันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีเรื่องมีราวนี่เขาก็อยู่แบบหรูๆเลยนะอยู่แบบชิลๆสบายๆแต่นี่มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วไง ข่าวอะไรหนาหูนะครับ อ้าวก็ได้ข่าวว่าอดีตจะมาช่วยไง อดีตจะกลับมาช่วยไง แต่กลับมาอยู่เนี่ยแอดไม่มั่นใจนะถ้ากลับมาอยู่แอดว่ามันจะไอ้นี่เกินไป มันจะเป็นการตบหน้า FC เกินไป แต่ถ้าช่วยเนี่ยมันเป็นไปได้ไอ้คำว่าช่วยเนี่ยเป็นไปได้ แต่ถ้าให้กลับมาอยู่อ่ะ แอดว่ามันจะเป็นไปได้ยากไง จันทนานะครับ คนละครึ่งสิแฟร์เหรอ <laughs> แต่ก่อนนี้เขาก็แยกกันไปหมดแล้วนะคนละครึ่งแฟร์นะเขาก็แยกออกไปหมดแล้วไงแต่ตอนเนี้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วไง มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วไงตอนเนี้ย แต่ก่อนนี้ก็แบ่งกันใช่ไหมก็คนละครึ่งแล้วมันก็ถูกแล้วไง มันก็อ้าวมันก็ใช่ดิอย่างนั้นก็ถูก มันไม่ใช่สิ่งของ มันถ้ามันเป็นสิ่งของมันจะมีปัญหาอะไรล่ะอันนี้มันไม่ใช่สิ่งของไงตัวประกันน่ะ มันก็เป็นข้ออ้างไง ทุกอย่างอ้างด้วยตัวประกันทั้งนั้น ถ้าไม่มีตัวประกันเขาจะอะไรมาอ้างเอาสิ่งของมาอ้างได้ไหมก็ไม่ได้ถูกไหมล่ะ ก็อันนี้แหละอาศัยตรงนี้แหละเป็นตัวข้ออ้าง จะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ก็อ้างตัวประกันมันก็จบแล้วเห็นไหม ก็ต้องให้อยู่ดีเห็นไหมล่ะ หลายๆอย่างที่ทำกิจกรรมเนี่ยเขาก็อ้างตัวประกัน พออ้างตัวประกันก็ต้องให้ให้มากให้น้อยก็ต้องให้ แต่ถ้าให้บ่อยๆเนี่ย แล้วเขาจะเกิดได้ยังไงถามหน่อยเขาจะเกิดได้ไหมก็เกิดไม่ได้ เขาจะทำ กิจการทำ พูดง่ายๆว่า อนาคตจะเป็นยังไงถ้าช่วยอยู่ตลอดเวลาถูกไหมไม่ใช่ เจ้าของบริษัท ใหญ่โตซะหน่อยนะครับ กรรมล้วนๆเหรอ ไม่มาหรอกแอดก็เข้าใจอย่างนั้นเขาก็ไม่มาหรอกแต่ช่วยเนี่ยมันเป็นไปได้การช่วยเนี่ยเป็นไปได้แต่ครั้นี้ว่ามันจะช่วยไม่สิ้นสุดไงเพราะว่า เขาก็จะอ้างอยู่ตลอดเวลาว่าไม่ได้นะเดี๋ยวตัวประกันจะลำบาก อย่างเงี้ยก็ต้องจำใจก็ต้องช่วย ช่วยมากช่วยน้อยก็ต้องช่วย ช่วยเรื่อยๆ ก็ถ้าช่วยเรื่อยๆนี่อนาคตก็ไม่ต้องถามนะทางนู้น จะเอาอะไรล่ะแล้วถ้าเกิดเขามีใหม่ถูกไหมเขามีใหม่แล้วก็จะเกิดปัญหากันเกิดความทะเลาะเบาะแว้งเพราะว่าเอ้ามึงมาช่วยแต่ทางนู้นทางนู้นแล้วทางนี้ล่ะก็สร้างไม่ได้สักทีหนึ่งเนี่ยเห็นไหม มันจะเกิดการ วิวาทกันเกิดขึ้นแล้วคราวนี้ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้ว ใช่หนีหมด ใช่ ถ้าเขามาอยู่ที่เนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์จะกลับไป หาย่าอีกแล้ว เป็นไปไม่ได้แล้ว ใช่ตอนนี้เขาหาเงินได้แล้วเขารู้แล้วไงว่าทางนู้นเขามีตังค์ไง เห็นไหมเขารู้แล้วไงตอนนี้ว่าเขามีตังค์เขาก็ไม่มีทางอื่นแล้วไงเขาก็ต้องให้ช่วยสิ เขาก็อ้างว่าเดี๋ยวตัวประกันลำบากนะ ก็ต้องช่วยเขาหน่อย ช่วยเขามา ก็ต้องช่วย สุดท้ายแล้วยังไง <laughs> สุดท้ายแล้วยังไง ก็ช่วยไปเรื่อยๆแหละทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องนะ ขอซะหน่อยนะ เดี๋ยวตัวประกันจะเอาไปทำนู่นทำนี้นะมีกิจกรรมอยู่ตลอดเวลา ก็ต้องให้ นะไม่ให้เดี๋ยวก็จะหาว่าแม้ตัวประกันขอไม่ให้เหรอนู่นนี่นั่นก็ต้องให้ มันเป็นอะไรที่บีบไงแต่ถ้าให้ตัวประกันมาอยู่เขาเลยจบเลยจบ ไม่ต้องยากเลยจบเลย แต่เขาไม่มีให้แน่นอน 1,000,000% ยังไงเขาก็ไม่ให้มา มันไม่ผิดหรอก นะ มันไม่ผิดหรอกที่จะช่วยมันไม่ผิดแต่เราคิดว่าถ้าให้บ่อยๆ แล้วทางนี้นะครับ เขาจะสร้างฐานะเขาได้ยังไง เราคิดอย่างนี้นะครับ แล้วมันช่วยนะมันช่วยได้แต่ถ้าช่วยบ่อยๆมันช่วยเป็นอาจินเลยนะไม่ช่วยธรรมดานะช่วยเรื่อยๆเพราะของเขามันเยอะอยู่แล้วไง เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเขาก็ต้องให้ เขามาขออยู่ดี เห็นไหมไปทงไปเที่ยวก็ขอไปซื้อของนู่นนี่นั่นก็ต้องขอ รู้สึกว่าจะเป็นธนาคารไปแล้วอะนะเบิกได้ตลอดเวลา ไม่มีวันหยุดด้วย มันไม่ผิดหรอกแต่ก็ต้องดูว่าต้องเห็นใจเขาบ้างไง ใช่ไหมไหนๆก็มีสัญญากันอยู่แล้วว่าให้เดือนเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็ให้กันอยู่แล้วอันนั้นสัญญาอยู่แล้วถูกไหมแต่อันนี้มันนอกเหนือสัญญามันไม่มีในข้อสัญญาอยู่แล้วแต่ให้ด้วย เป็นอะไรล่ะ เขาเรียกว่ามนุษยธรรมเหรอ ใช่นกออกจากกรงแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่กลับ ไอ้เรื่องกลับเนี่ยแอดก็มั่นใจว่าเขาจะไม่กลับหรอกถ้ากลับนี่โอ้โหฉลาดสุดๆแล้วถ้ากลับมาฉลาดมากบอกตรง ถ้าใครไม่รู้นะถ้าใครอยู่ข้างนอกเนี่ย ก็จะคิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าคนอยู่ข้างในด้วยกันเนี่ยคนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเขาจะรู้ว่าเป็นยังไง เขาจะรู้ แล้วเขาอยู่นั้นสบายๆแล้วเขาจะกลับมาเหนื่อยทำไมถามหน่อย เขาจะกลับมาเหนื่อยไหมอยู่นู่นเขาก็สบายดีอยู่แล้วหาเงินง่ายโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย ก็ขายของไปอะไรไปเขาก็มีเงินได้ แต่ถ้ามาอยู่ที่นี่เขาต้องทำทุกอย่างนะ ทำทุกรูปแบบ เขาทำมากี่ปีแล้วล่ะถามว่ามันดีขึ้นไหม ใช่ก็ตามนั้นแหละโอ้ถ้าเขาให้ตัวประกันมาก็โง่แล้วนะ <laughs> เขาไม่ให้หรอก เขาจะมีข้ออ้างไง ต่อไปเขาก็เป็นเอาตัวประกันมาเป็นตัวอ้างแล้วว่าเดี๋ยวตัวประกันไม่ได้นะตัวประกันจะลำบากนะตัวประกันขาดตรงนู้นอยู่นะขาดตรงนี้อยู่นะ ไอ้ให้ตัวประกันมาขอโทรมาคุย มาขอนะ ขาดตรงนู้นขาดตรงนี้อยู่มันก็ไม่จบไง ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ ก็คิดดูเอาแล้วกันนะครับ เพราะว่าในสัญญามันไม่มีไงสัญญาเขาก็บอกอยู่แล้วว่า เดือนเท่าไหร่เท่าไหร่ที่เขาให้ ถึงอายุเท่าไหร่เท่าไหร่ถูกไหมล่ะ อันนี้ก็จะต้องให้กันตลอดชีวิตแหละ ถ้าเป็นอย่างนั้น มันให้นะไม่ผิดนะเอ็ดว่ามันก็ไม่ผิดหรอกแต่ถ้ามันเยอะไปมันก็ไม่ไหวไง คุณนิตยานะครับ สวัสดีครับผม นี่แหละ FC นะก็ดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายนะครับ เขาจะช่วยได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ช่วยนะก็ช่วยภาระแบ่งเบาได้บ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะหรอก ไม่เยอะ ช่วยได้แต่ก็คงเยอะมากก็คงไม่ได้หรอกนะครับ แต่กรรมใช่ไหม ตามนั้นนะครับ FC เขาให้ลูก คือมันนอกเหนือกว่านั้นไงคุณนฤดี อันนั้นมันเป็นสัญญา มันเป็นสัญญากันไว้ใช่ไหม อันนั้นก็เป็นร่างสัญญากันไว้แล้วเท่านั้นจ่ายเท่านั้นเท่านั้นแต่อันนี้มันนอกเหนือประเด็นนะ ไอการช่วยเหลือนี่นอกเหนือประเด็นแล้วก็ กิจกรรมอ่ะก็ต่างหาก กิจกรรมของตัวประกันก็ต่างหากนะ ก็ต่างหากอีก เดี๋ยวมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นก็ต้องให้อีกต่างหากอีกสรุปแล้วเนี่ยไม่รู้มันจำตัวเลขไม่ได้หรอกมันเยอะ อ๋ออย่างนั้นเลยจะให้เหลือแต่แบบนั้นเลยใช่ไหม ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ <laughs> จะให้เหลือแต่เสื้อผ้าเลยไหมเอาแค่นั้นก็พอใช่ไหม นะถ้าเอาขนาดนั้นก็นะ คือบีบคั้นอ่ะ บีบคั้นเกินไปอ่ะบีบทุกทิศทุกทางอ่ะขณะออกไปแล้วยังบีบได้เลย ออกไปแล้วเนี่ย ยังบีบได้เลยถูกไหมก็เอาตัวประกันมาอ้างไง ก็บีบได้อยู่แล้วถามว่าบีบได้ไหมได้ ไอ้เรื่องการทำร้ายกันนะครับมันเป็นเรื่องไอ้ของคนสองคนนะเราก็ว่าไม่ได้หรอก ไอ้เรื่องตรงนั้นเราว่าไม่ได้หรอกแต่ว่าตอนเนี้ย พูดง่ายๆนะครับ เขาก็ลำบาก เขา จะสู้ชีวิตไปด้วย คือ จะไปสร้างอนาคตใหม่ก็ไม่ไหวสร้างไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนกับภาระเลยนะพูดง่ายๆมันเป็นภาระไปเลย กลายเป็นภาระจะต้องช่วย แล้วมันไม่ใช่น้อยๆไงช่วยทีก็โอ้โหนะครับ จะไปอ้างว่าฉันสร้างไว้ให้เรียบร้อยนู่นนี่นั่นน่ะ ถ้าไปพูดอย่างนั้นก็เท่ากับหลอกลวง FC เอาจริงๆนะหลอกลวง FC ว่าเอ้ยที่เราทำเรื่องขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องการโกหก FC หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วถ้าอยู่อย่างนี้แล้วก็คอยคือต่างคนต่างแยกกันหาเงินอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามหน่อยถ้าเกิดหนุ่มสวนยางนะครับ นะ โดนแบบนี้มั่งถามหน่อยเขาจะช่วยไหม ถามหน่อยเขาจะช่วยไหม เขาจะช่วยทำไม <laughs> ก็ตุยไปดินะตุยไปดิไม่เกี่ยว เขาไม่เกี่ยว ถูกไหมล่ะ เขามีแต่เอาไม่มีให้นะครับมีแต่เอาอย่างเดียวไม่มีให้ ถ้าเป็นข่าวของหนุ่มสวนยางนะครับ ตกระกำลำบากบ้างล่ะ ใครช่วยถามหน่อยนะ ก็ไม่มีใช่ไหมไม่มีอยู่แล้ว เขาคงไม่มองด้วยหางตายังไม่มองเลย เขากะออกจากเขามาเนี่ยกะให้ตุยเลยนะ เอาจริงๆ กะให้อยู่แบบลำบากอ่ะ แทบจะเหลือแต่เสื้อผ้านะ ให้อยู่แบบลำบากเลยกะให้ออกมาเขาบอกว่า ถ้าออกจากเขามาเนี่ย ทำอะไรไม่เป็นเขาว่างั้นเลยทำอะไรไม่เป็น อยู่ลำบากแน่ๆเขาคิดอย่างนั้นเลยล่ะแต่มันก็กลับตาลปัตรเนี่ย มันไม่ใช่เป็นอย่างที่เขาคิดไว้ไงกับกายที่เขา มีเงินมีทองขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยตรงนี้เขาเลยคิดอีกมุมนึงนะครับ ก็บีบมาให้ช่วยซะเลยโอ้โหจบเลยไหม